สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสารพิษปฏิกูลขณะนี้ท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างแมนยูกับบาร์เซโลนาตอนนี้โรนัลดินโญ่ได้บอลจากทางปีกขวาเลี้ยงบอลข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวแล้วมงสุธิดาตกเข้าไปที่บอลไซดอนเจอชูวิทย์สกัดบอลมาคาทางซีดานมาได้ไงโอ้เม่งจ่าย
เดวิดเบคแฮมมาโลนานนิโยเอาฟรีคิกข้ามโกลแทงข้างทีมเยือนและไปแพ้ทีมเย้าเพราะมันยิงไม่เข้าอ่ะ เสมอปอหรือว่าครึ่งควบลูกแต่แทงไม่ถูกซะงั้นแทงเสี่ยวก็มองต้องไปหลบในหลืบซ้อมบอลเลยก็ตื้อ
แมนยูพลาดแล้วแทงแล้วก็หมดตูดเชลซีก็แล้วไม่พลาดแล้วหมดตูดลิเวอร์พูลก็แห้วแทงแล้วก็หมดตูดโอ้บอลใช่ไหมกินฉันไปจนหมดตู
โอ้บีเอ็มเคยมีหรือแค่แมงกะสายเสียบอลใช่ไหมโอ้ยสาวสาวร้องยี่เธอไม่มีใครขวงต้องไปสนามหลวง
ด
จิตแต่งแม่หมาเอาไว้ใช้เยอะแยะตอนนี้หมดแล้ว ทีวีจอแบนและเอาไว้เชียร์บอลก็เหลือแต่ไอ้จอน
แมนยูพลาดแล้วแทงแล้วก็หมดตูดเชลซีก็แล้วไม่พลาดแล้วหมดตูดลิเวอร์พูลก็แห้วแทงแล้วก็หมดตูดโอ้บอลใช่ไหมกินฉันไปจนหมดตูด
โอ้ บัดซบจริงๆเลยอ่ะแทงครึ่งควบลูกทีไรอ่ะหมดตูดทุกทีเลยอ่ะ
เชอรี่อยากตายเชอรี่หมดตัวจะเลยหากินเลยคุณพี่ค่ะ
ไอ้ไม่ปรือไม่ปรือแทงครึ่งควบลูกก็ไม่เท่าไรแต่ถ้าแทงครึ่งควบพ่อควบแม่รับรองว่าแย่ทั้งครอบครัวและพี่น้องเอ้ยเกจิฟันธงอย่าไปลงเชื่อโหนแทงแล้วเดี๋ยวอีโดน บ้าบอนจนแฟนมีกิ๊กร้องไห้นางอีกโตกเผื่อน โทรทัศน์รัฐบาลมันแหลกต้องไปดูในแท็กเพราะมันเชียร์ร้อยว่าบอนแพ้คนไม่แพ้นะเฟ้ยปิดเครื่องแล้วโว้ยเดี๋ยวเจ้านี้โทรมา
แมนยูพลาดแล้วแทงแล้วก็หมดตูดเชลซีก็แล้วไม่พลาดแล้วหมดตูดลิเวอร์พูลก็แห้วแทงแล้วก็หมดตูดโอ้บอลใช่ไหมกินฉันไปจนหมดตูดแมนยูพลาดแล้วแทงแล้วก็หมดตูดเชลซีก็แล้วไม่พลาดแล้วหมดตู ดลิเวอร์พูลก็แห้วแทงแล้วก็หมดตูดโต๊ะบอลใช่ไหมกินฉันไปจนหมดตูด
เจริญพรญาติโยมผู้คลั่งไคล้ในการพนันบอลทั้งหลาย เมื่อโยมโดนโต๊ะบอลไล่กระทืบจงจำคำอาตมาไว้อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนจงอดทนกับแรงกระทืบที่หลากหลายทุกคนย่อมต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย เสียพนันบอลแล้วไม่จ่ายเขาก็ตามกระทืบโยมสมน้ำหน้าเจริญลง ไม่รู้จะไปทำไมนักหนา